ห้องใครมีปัญหาอากาศร้อนลมไม่เข้าต้องเปิดประตูลมถึงจะพัดผ่านได้ อย่างในกรณีนี้เป็นคอนโดครับเขาถามมาว่าทำยังไงครับ ถ้าเกิดว่าปิดประตูแล้วเนี่ยลมจะพัดผ่านได้เหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้พี่ชวนคุยครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเรื่องลมพัดเข้ามาในห้องนะครับต้องแบ่งเป็น สอง กรณีครับ กรณีแรกนะครับก็คือว่ามันมีลมพัดเข้ามาในห้องหรือเปล่านะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วครับประเทศไทยเราเนี่ยทิศทางของลมนะครับมันจะเป็นทิศเหนือใต้นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับถ้าเกิดว่าห้องไหนเนี่ยที่หน้าต่างมันอยู่ทางเหนือกับใต้มันก็มีโอกาสที่จะมีลมเข้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวหน้าต่างมันเป็นตะวันออกหรือตะวันตก อันนี้ก็จะมีโอกาสลมเข้าน้อยกว่าอยู่แล้ว คราวนี้ถัดมานะครับต่อให้ตัวหน้าต่างนะมันเป็นทิศที่มีลมเข้าอยู่แล้วนะครับแต่ก็ถ้าเกิดว่าลมมันเข้ามาแล้วมันไม่มีทางออกมันระบายออกไม่ได้นะครับตัวลมมันก็จะไม่พัดเข้ามาใหม่อยู่แล้ว อย่างเช่นในกรณีนี้คำตอบมันก็จะอยู่ในคำถามอยู่แล้วนะครับว่าพอเมื่อไหร่ที่เราเปิดประตูครับทำให้ลมมัน flow ออกได้เนี่ยลมมันก็จะพัดเข้ามาใหม่ ก็คือทำยังไงครับที่จะทำให้ลมเนี่ยมันระบายออกจากห้องได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นบ้านของเราเองนะครับที่เราสามารถจะเจาะช่องเปิดได้นะครับก็อาจจะเจาะเป็นช่องเปิดนะครับเปิดเป็นหน้าต่างนะครับหรือว่าเปิดเป็นบานเกล็ดนะครับให้ลมมันระบายได้ แค่นี้มันก็จะทำให้ลมระบายได้แล้วครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในกรณีที่เป็นคอนโดที่เราไม่สามารถจะทำอะไรกับตัวโครงสร้างได้นะครับก็อาจจะเป็นการช่วยติดพวกพัดลมระบายอากาศนะครับเอาไว้ด้านมุมด้านในนะครับก็คงช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ว่ายังไงก็ตามครับก็คงช่วยได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าตัวอากาศที่มันระบายออกเนี่ยมันได้ไม่มาก แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรครับไปลองใช้กันดูครับ